ผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมา เพราะเหตุการณ์ทางนู้นเหตุการณ์แย่มากครับช่วงนี้มีการปะทะทหารกับผู้ชุมนุมครับผม
อืมแล้วจากที่เราอยู่ที่นู่นนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ความรู้สึกก็ มีกลัวบ้างๆครับ
อ๋อเคยเห็นเหตุการณ์ด้วยเหรอคะ
ครับ เคยเห็นแต่ว่าไม่บ่อยครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เขาเคอร์ฟิวไม่ให้ออก จากบ้าน
แล้วใครดูแลคะ
มีสมาคมดูแลครับ
อืม
สมาคม
แล้วเรียนอยู่ปีไหนนะคะ
ปีหนึ่งครับ ปีแรกเพิ่งไปครับผม
ปีหนึ่งแล้วจะกลับไปเรียนต่อไหมคะ
น่าจะไปครับ
<chuckles> น่าจะไป
ครับผม
แล้ว คือจะขอบคุณหน่วยงานไหนไหมคะที่พาเรากลับมา
ทั้งนี้ผมก็ต้องขอบคุณรัฐบาลอย่างแรกครับ แล้วก็สถานทูต ไทยในอียิปต์ครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ ทุกๆคนที่มารอรับครับผม
กี่ปีแล้วนะ
ตัวจากน้ำที่กัดเซาะทำให้ฐานรากของอาคารเรียนนั้นพังเสียหาย
ไป หนึ่งปี หนึ่งปีไป ปีที่แล้ว
ใน
เราจะอยากจะได้ภาษา
ให้ โรงเรียนซ่อมเติม
เพราะที่
ถ้าซ่อมเติมแล้วไม่คุ้มค่า
ผมก็อยู่สอนที่โรงเรียนเหมือนกัน
คือ
เป็นอาจารย์
แต่น้ำมันมากเกินไปก็
เป็นครูสอนศาสนา
ถึงจะให้โรงเรียนส่วนนี้
ก็รู้สึกไม่เท่าไร
ปัญหานี้สำนักงานโยธาธิการจังหวัดเลยก็ลงมาตรวจสอบแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
พอ เขาตายมากนะ พอ
ก็อยากจะให้ผู้ที่รับผิดชอบมาช่วยประเมินแก้ไขปัญหานี้หน่อยนะครับเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับนักเรียนครับ
ลูกก็ส่งข่าวมาบอกว่า เกือบอยู่ระดับ 3นะ เขาไม่ยังเขายังชั่วหน่อยไม่เป็นไรที่พอเขาว่าเข้าระดับ 4ระดับ 5 นั้น
ส่วนที่อำเภอคลองพระโขนงนั้นมีการทรุดตัว
เพราะว่าสมาคม
2 ปี 1 ปีแล้วนะครับ
ให้กลับ
การสัญจรนั้นผ่านไปมาไม่ได้เพราะว่า
ก็โอเคให้กลับ
แล้วจะขอบคุณหน่วยงานไหนคะที่สนับสนุน
รถเกี่ยวข้าวก็ต้องใช้เส้นทางนี้แต่พอเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องใช้เส้นทางอ้อม 2 กิโลเมตรและเปลืองน้ำมันด้วย
หน่วยงานของรัฐนะที่ได้ช่วย ส่งลูกกลับมาถึงบ้าน
นายเรืองก้อนทองดีนายอำเภอต่างไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ดูแลหมดเลย
หน่วยงานหรือว่ากลุ่มเด็ก
หลังพบสารแบ
ขอขอบคุณนะ
นักเรียน
รางอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขอบคุณ หน่วยงานรัฐที่ได้
สภาพพื้นผิวการจราจรบริเวณคลอง 15 ถึงคลอง
อนุเคราะห์ช่วย ในการเดินทางกลับมาครั้งนี้แล้วก็จะขอให้หน่วยงานของ
16 ระยะทาง 2 กิโลเมตรพังเสียหายจนเห็นเป็นบ่อทิ้งระยะช่วงตลอดเส้นทางนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนก็เดือดร้อนครับต้องขับหลบหลุมบ่อทั้งซ้ายทั้งขวาเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เส้นนี้ก็เกิดปัญหาการเกี่ยว
ราชการ เวลา สงบที่อียิปต์ ให้ทางรัฐนั้นช่วย ส่งต่ออีกส่งไปอีกกลับครับกลับไปเรียนต่ออีกครับ
รู้สึกดีใจมากครับ
ไป
เพราะไอ้การที่นู่นมันค่อยๆค่อยๆรุนแรงครับทางไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เพราะแต่กลัวว่าจะลามมาถึงที่พักของพวกเราด้วยครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องตัดสินใจกลับเลยเพราะที่บ้านเขาก็เป็นห่วงเราเหมือนกันครับ
แล้วอยู่ที่นู่นกี่ปีแล้วคะ
อยู่ที่นี่ปีครึ่งครับ
อ๋อแล้วติดต่อยังไงคะกับที่บ้าน
อ๋อโทรทางเน็ตครับ ครับผม
แล้วอยากจะกลับไปเรียนต่อไหม
อยากจะกลับไปเรียนต่อครับ
รอให้เหตุการณ์สงบ
ครับผม ก็จะต้องกลับไปอยู่ดีครับ
แล้ว เท่าที่
ถ้าในกลุ่มของพวกผมนี่อยู่ประมาณ20คนครับถ้า รวมทั้งหมดนี้ ก็200กว่าคนก็ได้มาครับ
ที่ยังเหลือที่นู่น
ครับผมครับผมคุณหน่วยงานรัฐและขอบคุณคนส่งด้วยครับที่ ส่งผมโดยส่งผมอย่างปลอดภัยมาถึงที่บ้านครับ
สถานีสายใต้ค่ะขนส่งสายใต้เป็นผู้ดำเนินการจัดหาให้ผู้โดยสารได้มาถึงสถานียะลาค่ะ
แล้วทางนู้นคือทางสายใต้เขาจะให้เจ้าหน้าที่บขสดูแลมาถึงที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะมีรถเสริมมาอีกไหมคะ
มีอีกคันทั้งหมด4คันนะคะอย่างอีกคันหนึ่งจะเข้ามาก็ประมาณบ่าย 2ทางบขส.ก็ ดีใจที่ว่าผู้ใช้บริการถึงโดยสวัสดิภาพอะค่ะ
ค่ะ